ตรี แพทองธารชินวัตรครับกับผมนายณรงค์พจน์ คิดอ่านนายอำเภอแม่สาย ขออนุญาต ผมจะสรุป รวมทั้งแผนการฟื้นฟูของ ใน ในภาพรวมนะครับ เหตุเกิดเมื่อเมื่อวันที่สิบที่อยู่ ห้าโซนหลังจากกู้ภัยวันที่สิบห้านะครับแผนฟื้นฟูเริ่ม เริ่มตั้งแต่ที่สิบหกจนถึงปัจจุบันนะครับแผน จะขออนุญาตนำเสนอในข้อมูลการแก้ปัญหาแม่น้ำสหภาพเมียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีข้อเสนอก็คือ ขออนุญาตเอกสารอยู่ในเล่มสีชมพูหน้าที่สามครับท่านครับขออนุญาตครับ ไม่อยากเอกสารเยอะ กลไกการแก้ไขปัญหาสิ่งปลูกสร้าง อันนี้หน้าอกนี่เป็นภาพ สภาพแม่น้ำสายที่ถูกบุกรุก ครับครับที่ถูกบุกรุกมา มากครับ ครับ ทีนี้ กรรมการ เจ ซี อาร์ เนี่ยต้องพูดคุยในการแก้ไขปัญหาแม่น้ำสายแคบลงนะเมื่อน้ำสายแคบก็ ทีนี้ในในแผน ต่อไปเนี่ยอยากให้เป็นองค์รวมนะครับ ในการวาง big bag ตามแนว พื้นพื้นของ big bag เนี่ยทำลักษณะพื้นเอ่อ
ว่าต้องใช้อีกรอบหนึ่งนะต้องกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าทั้งหมดเลยทั้งทั้งแม่สายเนี่ยค่ะเขาบอกว่าขออีกสี่สิบห้าวันซึ่งก็น่าจะเป็นต้นพฤศจิกา ก็น่าจะเคลียร์ได้หมดแล้วก็กลับกลับสู่สภาพเดิมทีนี้เนี่ยสู่สภาพเดิมแปลว่าอะไรคือเข้าไปอยู่ได้อะไรได้แต่ปัญหาของประชาชนคือว่า บ้านที่ยังเหลือโครง แต่ข้างในมันไปหมด ข้างในคือหมดทั้งหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องช่วยกันเยียวยาเรื่องนี้แล้วก็มันจะมีในเรื่องของบางบ้านที่ หายไปเลยคือหายไปทั้งบ้านเนี่ยส่วนหนึ่งอันนั้นคือหนักแต่อันนี้เคยดูในกฎหมายเก่าแล้วเนี่ยมีการชดเชยได้มากพอสมควรเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นเรื่องนี้ที่รัฐบาลต้องเอาไปดูต่อแต่ตอนนี้เนี่ยกำลังคนพอแล้วสิ่งที่เป็นห่วง คือในอำเภอเมืองอำเภอเมืองโดนช้ากว่าแม่สายแต่โดนหนักเช่นกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องจักรหนักบางอันก็ต้องหรือเครื่องจักรเล็กด้วยนะคะจำเป็นหมดเลยถ้าที่เนี่ยพอค่อยส่งไปแต่ว่าต้องให้ท่านท่านทางนี้ประชุมกันก่อนว่าว่าพอไหมเพราะว่าไม่อยากย้ายไปแล้วคราวนี้ขาดก็อยากให้รีบจบเช่นกันแต่ว่าไหนที่ที่แน่แน่นอนแล้วว่าพอก็จะต้องส่งไปอำเภอเมืองเพราะว่าเมื่อวานที่พูดถึงอำเภอเมืองอ่ะขาดอีกเยอะ ขาดอีกเยอะ
ทางน้ำหลากลำแตกที่เข้า รูทที่พาวิ่งเนี่ยคือรูทที่คือท่วมหนัก
คุณพี่โม้เปล่าคุณพี่เพิ่งมาวันนั้น
เป็นกำลังใจให้
อันนี้มันเป็นปัญหาอีกอันคืออะไรรู้ป่ะพี่ หอมหอมไม่หาย
ท่านนายกครับ
ท่านนายก
ท่านนายกครับ
ยิบยิบ ยิบ
วันก่อนท่านนายกมาอยู่บริเวณนี้ครับสะพานไทย ส่วนนี้ถือว่าเป็นวันที่ สิบแปด ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้สั่งการให้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและกองทัพไทย เข้ามาเริ่มฟื้นฟูในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวนะครับเพราะฉะนั้นเศษซากจากการที่น้ำลงไปแล้วก็จะมีทั้งเศษกิ่งไม้เศษขยะ
พี่ตู่โทษก้มหน่อยได้ไหม โทษนะโทษนะ
แป๊บนะพงษ์เดี๋ยวย่อให้
ทหาร ทหารจ๋า
จะลงพักกันนายกใหม่ใช่ไหม
พี่โตขอนิดพี่พี่อ่าโอเคโอเค
ว่านอนไม่หลับแล้วก็รู้สึกกังวลเหตุการณ์น้ำท่วม เบื้องต้นก็จะเป็นเรื่องของอาการปวดในร่างกายครับเนื่องจากว่า ต้องเดินเยอะแล้วก็ เวลาขนของนะครับทำให้มีอาการ
โอเคได้ละได้ละไปเงี้ย
ตัว
เก็บคุณครับ
สาธารณสุขดูแลยา มีอะไรขาดบอกเลย โอ้โห